สวัสดีค่ะโดนัท Channel นะคะ วันนี้โดนัทจะพามาชมประเพณีตักบาตรเทโวที่จังหวัดชลบุรีกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าศาลนะคะ แล้วก็มากินไข่ลวกร้านเจียวจุ้ยชื่อดังค่ะ ของที่เราใส่บาตรนะคะ ก็จะเหมือนของทั่วๆไปเลยที่เราเอาไปวัดนะ แต่จะพิเศษตรงที่มีข้าวต้มลูกโยน หรือข้าวต้มหางนะคะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ มีข้าวสาร มีอีกเยอะเลย หน้าขบวนนะคะก็จะมีเทวดานางฟ้า ส่วนเหรียญเนี่ยก็เอาไว้ให้เทวดานั่นเอง เมื่อกี้นะคะเราใส่ข้าวไปในบาตรที่อยู่บนรถ เดี๋ยวเรามาใส่ในบาตรพระกันนะคะ เอาไม่ มาม่า มาม่าไป3ห่อเลยเหรอ เสร็จไปแล้วนะคะกับวิธีการตักบาตรเทโว เจอกันใหม่ปีหน้าวันออกพรรษานะ บ๊ายบาย